สวัสดีครับผม บ่าวอาร์มอิสานบ้านโคกน้อย คลิปนี้จะพาพี่น้องมายามโต่งอีกครับผม หลังจากพายุกระหน่ำลงมาพี่น้อง พาพี่น้องมายามปลา ยามโต่ง ไม้เก่าไม้เดิมพี่น้อง เปลี่ยนโต่งใหม่ เบิ่งน้ำไหลพี่น้อง อันนี้โต่งเก่า เปลี่ยนออก นี่โต่งใหม่ มาลุ้นนำกันเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใด แต่ว่าน้ำมันล้นลงนี่ น้ำมันล้นลง <coughs> ตอนน้ำมา น้ำมันไหลกลับขึ้นมานี่ครับผม ประเดี๋ยวว่าส่องลงกันครับผม
เราไปยามกัน
ลงไป
น้ำหก
น่าจะมี น่าจะมี
น้ำหกล้านแนวนี่ ว้าย มันจนหลุด พัด พัดมันจะหันจนหลุด โอ้ย โอ้ย โอ้ย
สิบ่ได้อยู่บ่กะตาหนึ่ง แต่ก็ยังเขาเจ้าปลาลงโต่งลงดีนี่ โอ้ย เขาเจ้าได้เป็นสอบพุ้นได้ เขาเจ้าได้เป็นสอบพุ้นได้ คิดว่านี่บ่หลายดอกนี่ มันท่วมเลยแล้วนี่ แต่เมื่อคืนนี่ โอ้ ฝนตกแฮงอีหลีครับทุกคน
ยังไม่ทำนี้
จะลงไป จะลงไป เออ อยู่นี่แล้ว เอาขึ้นมาเททั้งเทิงนี่
ฟังที่จ่าจ่า ออกหลายตัวอยู่ออกว่า เห็นชัดแท้มันบัวบ่
เบิ่งน้ำไหลขึ้นมาพี่น้อง น้ำไหล พื้นที่เท่านี้จะพื้นที่สูงแน่ครับผม น้ำก็เลยบ่ท่วม หม่องใดที่ลุ่มน้ำท่วมไปแล้วเรียบร้อย
โอ้ย เหม็นหลาย เน่าหมดแล้ว
เน่าบ่ เมื่อวานยามตอนแลงมายามบ่ได้ มันบ่ น้ำมันท่วม
มาเบิ่ง เรามาเบิ่งเด้
โอ้ ที่ท่วมหัวที่สมุทรมานี่ที่ ว้าย
เดี๋ยวปลาเขาใหญ่บ่ อ๋อ
โอ้ ปลามันดันขึ้นมาขึ้น
ปลามันสวนนะ โต่งใหม่สิเป็นจั่งใด สิหมานปลาใหญ่อยู่บ่ หรือจะได้แต่ปลาซิวคือเก่า
อันนี้มันเป็นว่าขาดนี่ ไม่ใช่วะ
ได้งูน้ำตัวนี้โอ้ย
งูเท่านึงบ่
นะ พ่อได้อู้พ่อได้ปนอยู่ดอก
งูคนเท่านึง
เอองูก็พ่อได้ปนอยู่ดอกงูก็ได้ ระวังเด้อระวังเด้อ
เอาขอนมาทิ้งน่ะ ตีมัน
ใช้ขอน แจ้นี่
มันนี่เด้มันเสียละ
เอาขอนเอาไว้เนาะ ก็ขอนเลยเนาะไปเอา
ย่านเป็นหมูไปติดแล้ว
นี่ทุกคน นี่ครับปลาช่อนปลาดุก
อยากแนมจนสั่นออกดี สีออกสีออก
เมดหมาน
เม็ดงานทันที
ผลงาน เป็นปลาดุกปลาดุกน้อย
พอมีบ่
มีปลาคออยู่เห็นปลาคออยู่
ตะเพียนสองสามตัวทอดกิน
นี่ปลาคอนี่ปลาคอนี่
คนหน่อย
ใหญ่มันไปใช่เนาะเป็นไง
ก็ได้แก้วอยู่ดอกพี่น้อง
มันลันถึงนั้นยังสิ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดนะครับเด้อฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บางอาร์มีสามของน้อยนะครับเด้อ สวัสดีครับผม
ไปไป
จะไปแย่งกับเอาอัน